สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ 9 สิงหาคม 2565 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวในกรอบ 1,770 ดอลลาร์ถึง 1,790 ดอลลาร์ ปิดตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้น 6 ดอลลาร์ ปิดที่ 1,788 ดอลลาร์ ปัจจัยหนุนมาจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงหลังจากที่ก่อนหน้านั้นแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็แข็งค่าขึ้นที่สุดในรอบ 20 ปี ก็เริ่มมีแรงเทขายออกมา ขณะที่บอนด์ยิลด์อเมริกาก็ปรับตัวลงด้วยก็เลยเป็นปัจจัยหนุนทองคำขณะที่ก็ยังมีสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนนะคะแล้วก็สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างจีนแล้วก็ไต้หวันด้วย ก็เลยเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนทองคำนะคะขณะที่นักลงทุนก็จับตาตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของอเมริกาที่จะประกาศสัปดาห์นี้ ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าอัตราเงินเฟ้อของอเมริกาน่าจะผ่านจุดสูงสุดไปแล้ว โดยที่ราคาน้ำมันปรับตัวลงอย่างรวดเร็วนะคะในเดือนกรกฎาคม สำหรับคืนนี้สหรัฐไม่ได้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอะไรนะคะ ทิศทางแนวโน้มราคาทองคำ มองว่าน่าจะเคลื่อนไหว ในลักษณะที่เป็น sideway up ให้แนวรับระยะสั้นที่ 1,770 ดอลลาร์ แล้วก็ 1,760 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้าน 1,800 ดอลลาร์ ผ่านขึ้นไปได้ 1,810 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับ ในส่วนของทองแท่งนะคะ เมื่อวานนี้ปิดที่ 30,100 บาท จะให้แนวรับระยะสั้น 29,900 บาท 29,750 บาท แนวต้าน 30,300 บาท แล้วก็ 30,400 บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ก็แนะนำว่า อาจจะเข้าซื้อเก็งกำไรในช่วงของราคาทองคำที่ย่อตัวลงนะคะ จุดที่ถ้าเกิดเข้าซื้อระยะสั้นจริงๆเนี่ย 1,770 ดอลลาร์นะคะ เข้าซื้อเก็งกำไร แล้วก็ให้จุดขายตัดขาดทุน 1,760 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนนักลงทุนถ้าเกิด ไม่ต้องแบบเก็งกำไรระยะสั้นจริงๆนะคะ อยากซื้อเก็บเนี่ยอาจจะดูประมาณโซนประมาณ 1,750 ดอลลาร์ตรงนี้นะคะ คิดว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง สำหรับเงินบาทเมื่อวานก็ยังทิศทางแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะเมื่อวานแข็งค่าขึ้น14สตางค์นะ 35.62 บาทนะคะก็ ส่วนหนึ่งนะคะก็คงเป็นจากที่ เงินดอลลาร์ก็ทิศทางอาจจะอ่อนค่าลงนะคะทิศทางเงินบาทตอนนี้ กลับมาแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะมันอาจจะให้แนวรับระยะสั้นก็คือ 35.30 แนวต้าน 35.80 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ